สวัสดีค่ะ ช่องแนะนำรถมือสองสภาพดีมาแล้วนะคะ วันนี้มีรถกระบะเชียงใหม่มาแนะนำเช่นเคย คันนี้เป็นยี่ห้อ Isuzu Dragon Eye ค่ะ เครื่อง สองจุดห้า เทอร์โบนะคะ พวงมาลัย power นะคะ คันนี้พร้อมคอกซิ่งไปเลย มาดูสีสันรอบคันนะคะ คันนี้เป็นสีเขียวขี้ม้า สีสันรอบคันสวยมากๆนะคะ สีมีความฉ่ำวาวมากๆคอกพร้อมบรรทุกเลยนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นค่ะ ดอกยางยังเหลือลึก ได้เป็นล้อกระทะนะคะ พร้อมบรรทุก ได้กระบะแม็กไลเนอร์ไปด้วย ลอนกระบะสวยนะคะ ลอนกระบะไม่มีผุ ช่วงล่างแน่นๆนะคะ ได้แหนบไปด้วยนะคะ คันนี้คอกจดลงเล่มเรียบร้อยนะคะ มาดูภายในกัน ภายในสวยนะคะ แผงประตูทั้งสองข้างสวยมากๆ ประตูปิดแน่นปิดสนิทนะคะ เบาะสวยเบาะเป็นเบาะหนัง เบาะมีขาดเล็กน้อย เจ้าของซ่อมเรียบร้อย คันนี้พวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำค่ะ คอนโซลสวยนะคะ เกียร์ดี ไมล์ขึ้นครบหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นหลังเบาะนะคะ สวยๆนะคะ เดี๋ยวมาดูภาพห้องเครื่องกันค่ะ เครื่อง สองจุดห้า เทอร์โบ ห้องเครื่องสวยสะอาดมากๆ พวงมาลัย power มุมต่างๆเดิมๆ รถไม่เคยชนหนักนะคะ น้ำมันเครื่องไม่พ่นไม่ไอ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนค่ะ น้ำไม่ดัน มุมแก้มทั้งสองฝั่งเดิมๆนะคะ รถไม่เคยชนหนัก มาดูภาพช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างแห้งๆนะคะ นี่นะคะ ได้แหนบไปพร้อมแล้วนะคะ คาซีสวยทั้งสองเส้นไม่มีผุ ยางได้เป็นล้อกระทะพร้อมบรรทุกนะคะ กระทะผ่านะคะ ยางบรรทุกมิชลิน ภาษีพรบปี สองห้าหกแปด เอกสารพร้อมโอนนะคะ เป็นชุดโอนลอย สามารถโอนปลายทางได้ทั่วประเทศไทยนะคะ คันนี้เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ราคาสามารถต่อรองได้ รถอยู่ที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย ค่าส่งคิดตามระยะทางนะคะ ถ้าท่านใดสนใจโทรสอบถามเจ้าของได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ ถ้าจะแอดไลน์ก็แอดเบอร์นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราไว้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ